สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำหมูสะเต๊ะนุ่มๆหอมๆนะคะ จะสอนตั้งแต่วิธีการหมักหมู การทำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ น้ำจิ้มอาจาด รับรองว่าสูตรนี้อร่อยทำกินทำขายได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ วันนี้แม่ซีจะใช้หมูส่วนสันนอกค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้มาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาว ซีอิ๊วขาว ผงกะหรี่สำหรับผงกะหรี่แม่ซีแนะนำยี่ห้อปืนไขว้นะคะ จะหอมอร่อยค่ะ ผงขมิ้น ยี่หร่า ลูกผักชี พริกไทยป่น นมสดรสจืด ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้นมโรงเรียนก็ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายหัวกะทิค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อน เราจะนำลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่ามาคั่วให้สุกค่ะ ลูกผักชีใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชา ยี่หร่าครึ่งช้อนชาค่ะ แต่เวลาคั่วให้แยกคั่วนะคะ เพราะว่าขนาดต่างกันจะสุกไม่พร้อมกันค่ะ คั่วลูกผักชีก่อนนะคะ จากนั้นก็คั่วไปค่ะ อย่าหยุดมือนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้กลิ่นหอมเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็นำมาโขลกให้ละเอียดค่ะ ใส่ไปทีละอย่างนะคะ วิธีการโขลกให้บดแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากนะคะ คั่วกับไม่คั่วเนี่ยกลิ่นจะต่างกันเลยนะ คั่วจะหอมกว่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ วิธีการหั่นหมูนะคะ แบ่งออกมาก่อนค่ะ เนื้อหมูด้านนี้มันก็จะเป็นแผ่นสวยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งค่ะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเสียบได้1ไม้พอดีนะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นบางๆเลยค่ะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ สักประมาณ2มิลค่ะกำลังดี นี่ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เทส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ น้ำตาล ผงกะหรี่ คลุกเคล้าส่วนนี้ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเข้ากันดีก็ใส่หัวกะทิแล้วก็นมสดเลยค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่นวดหมูมาได้สักพักหนึ่งจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรับด้วยฟิล์มถนอมอาหารแบบนี้ค่ะ เราจะนำหมูแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา1คืน เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าเนื้อดีค่ะ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ควรแช่ให้ได้อย่างน้อย3ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่หมักหมูเราก็จะมาทำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะกันค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือกะทินะคะ คั้นไม่ต้องข้นมากค่ะ แต่ถ้าใครใช้กะทิกล่องสามารถผสมน้ำได้ในอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ อย่างเช่นตามสูตรเราจะใช้อยู่ที่600 มิล ก็ใช้กะทิกล่อง300 มิล แล้วก็น้ำเปล่าอีก300 มิลค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ถั่วลิสงคั่วสุก พริกแกงแดง พริกแกงมัสมั่น 2 ตัวนี้หาซื้อตามตลาดสดก็ได้นะคะ หรือใครมีสูตรตำเครื่องแกงเองก็สามารถตำเองได้เลยค่ะ น้ำมะขามเปียกคั้นข้นๆ น้ำปลาอย่างดี และสุดท้ายน้ำมันพืชค่ะ สำหรับถั่วลิสงคั่วให้นำมาบดหยาบนะคะ ใครไม่มีเครื่องบดแบบนี้ก็ใช้มีดสับก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้โขลกนะคะ เพราะการโขลกเนี่ยจะทำให้น้ำมันแตกตัวออกมาค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พอกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงทั้ง2ชนิด เครื่องแกงแดงแล้วก็เครื่องแกงมัสมั่นลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้สุกหอมเลยนะคะ เครื่องแกงถ้าเกิดว่าไม่สุกเนี่ยมันจะมีรสเฝื่อนขมค่ะ พอผัดมาได้สักพักให้สังเกตค่ะ เครื่องแกงเนี่ยจะมีสีเข้มขึ้นแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแบบนี้คือใช้ได้นะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเริ่มเดือดแบบนี้ให้ปรับไฟลดลงแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีเราก็เคี่ยวไปสักพักด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะคะจนส่วนผสมเนี่ยมีความงวดลงค่ะจากนั้นจึงค่อยใส่ถั่วลิสงคั่วบดค่ะ คอยคนเรื่อยๆด้วยนะ ตอนนี้แม่ซีก็เคี่ยวมาได้พักใหญ่แล้วนะคะส่วนผสมมีความงวดขึ้นเล็กน้อยไม่ได้งวดเยอะนะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งถั่วนุ่มขึ้นนะคะแม่ซีก็เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะได้ที่แล้วนะคะก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ให้สังเกตส่วนผสมให้ดีนะตอนนี้ค่ะยังรู้สึกว่าเหมือนส่วนผสมจะเหลวใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวพอเราพักเอาไว้ให้เย็นนะคะถั่วจะดูดซึมน้ำเข้ามาทำให้ส่วนผสมต่างๆข้นขึ้นนะคะตอนนี้เราก็ชิมรสได้เลยค่ะ อร่อยเลยค่ะรสชาตินะคะหวานนำเค็มตามแล้วก็เปรี้ยวนิดๆได้ความมันจากถั่วค่ะเวลาปรุงรสน้ำจิ้มตัวนี้นะคะอย่าปรุงให้รสเข้มมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทานกับน้ำจิ้มอาจาดนะคะถ้าปรุงเข้มไปก็จะรสจัดเกินไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มอาจาดกันค่ะส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มสายชูน้ำเปล่าน้ำตาลทรายขาวแตงกวาแตงกวาให้หั่นเป็น4ส่วนแบบนี้ค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆแต่อย่าให้บางมากนะคะไม่งั้นเวลาไปผสมกับน้ำเชื่อมเนี่ยจะทำให้เละได้ค่ะพริกชี้ฟ้าแดงซอยหอมแดงซอยแล้วก็สุดท้ายเกลือป่นแม่ซีใช้เป็นเกลือสมุทรแบบนี้ค่ะจะเค็มไม่เท่ากับเกลือป่นนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อค่ะยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะน้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เกลือป่น เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้แบบนี้เลยค่ะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมงวดลงแล้วก็มีความข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็ได้แล้วนะคะ สังเกตค่ะ มันจะไม่ได้ข้นมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดข้นจนเกินไปพักให้เย็นลงเนี่ย ส่วนผสมจะข้นขึ้นอีกค่ะ ให้ได้ประมาณนี้ก็พอนะคะ มีความรู้สึกว่าหนืดขึ้นเล็กน้อยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ยกลงได้เลยนะคะ พักน้ำเชื่อมตัวนี้ให้เย็นสนิทค่ะ ถึงจะใส่ผักทั้งหลายลงไปนะคะ ห้ามใส่ผักในขณะที่น้ำเชื่อมยังร้อนๆ ไม่งั้นผักทุกชนิดจะเละหมดเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหมูที่แม่ซีหมักไว้1คืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำหมูตัวนี้ไปเสียบไม้กันเลยค่ะ ไม้เสียบที่ใช้ในวันนี้จะเป็นขนาด 6 นิ้วค่ะ ก่อนนำมาใช้งานก็นำไปแช่น้ำ1คืนนะคะ เพื่อให้ไม้มีความชุ่มฉ่ำ เวลานำไปย่างจะได้ไม่ไหม้ง่ายค่ะ วิธีการเสียบก็ง่ายๆเลยค่ะ หยิบขึ้นมา1ชิ้น แล้วก็เสียบลงไป เสียบเหมือนเย็บผ้าก็ได้ค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ ดูกันอีกสักไม้นะคะ สูตรนี้ถ้าหั่นหมูขนาดตามในคลิปจะเสียบได้ประมาณ 60 ไม้ค่ะ แต่ถ้าใครทำขายแนะนำเลยค่ะ ให้หั่นเล็กลงกว่าเดิมนะคะ ก็จะได้ประมาณ 80-90 ไม้เลยค่ะ เรามาย่างกันเลยค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เตาถ่านนะคะ ก่อไฟกลางๆค่ะ อย่าให้แรงจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นหมูจะไหม้ก่อน แล้วก็อย่าให้อ่อนจนเกินไป ไม่งั้นเนื้อหมูจะกระด้างค่ะ ก่อนจะนำหมูขึ้นย่างนะคะ ให้จุ่มลงไปในหัวกะทิค่ะ แล้วก็เรียงย่างได้เลยนะคะ ระหว่างย่างถ้าอยากให้หมูมีความชุ่มฉ่ำก็สามารถพรมน้ำกะทิได้นะคะ ย่างแค่พอสุกอย่าให้แห้งจนเกินไปค่ะ ไม่งั้นไม่อร่อยนะคะ แบบนี้คือได้แล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ย่างไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ตอนนี้หมูสะเต๊ะฉ่ำๆของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ น้ำจิ้มอาจาด แล้วก็ขนมปังค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนมปังหัวกะโหลกนำมาย่างเฉยๆเลยค่ะ ให้ด้านนอกเกรียมๆนิดๆนะคะ ก็นำมาตัดเป็นชิ้นแล้วก็ทานได้เลยค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ ตอนแรกเราจะชิมเฉพาะหมูก่อนค่ะ แนะนำเลยค่ะ หมักหมูไว้ข้ามคืนนะคะ เนื้อหมูจะนุ่มมากๆ แล้วก็รสชาติเข้าน้ำเข้าเนื้อ ไม่ต้องจิ้มก็ยังได้เลยค่ะ ลองมาชิมแบบจิ้มน้ำจิ้มกันบ้างค่ะ เห็นไหมคะ น้ำจิ้มจะข้นขึ้นแล้วนะ น่าทานสุดๆค่ะ เวลาทานหมูคู่กับน้ำจิ้มสะเต๊ะตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความหอมมันขึ้นมาค่ะ กลิ่นเครื่องเทศที่ใส่ลงไปเนี่ยชัดมากๆ เวลาทานไปแล้วเลี่ยนนะคะ ก็สามารถทานน้ำจิ้มอาจาดเข้าไปช่วยตัดความเลี่ยนได้ค่ะ อร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ